ก็จะถือโอกาส ที่ญาติโยมได้มาปฏิบัติธรรมเป็นการ ทำงาน ในทางพุทธศาสนาไปด้วย อาจจะ ร้อนไปบ้างแต่ทำใจให้เย็นๆได้ ก็มีอยู่ข้อหนึ่งบอกอาสวะละด้วยโพชฌงค์ 7อาสวะคือเครื่องรบกวนที่ทำให้เราเกิดภาวะอันเป็นที่ไม่สบาย ก็มีละด้วยการพิจารณาแล้วเสพ พิจารณาแล้วงดเว้น พิจารณาแล้วอดกลั้น พิจารณาแล้วบรรเทา แล้วก็ ละด้วยการ ใช้ ความรู้ชั้นปัญญาเครื่องตรัสรู้นั่นแหละมาช่วยในการ ละ หลักการง่ายๆคือการที่เรารู้จักพิจารณาเพื่อที่จะทำให้เราปกติได้ ในสมัยพุทธกาลนี้จะใช้เยอะมากเลยตั้งแต่เรื่องการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นชีวิตที่ขาดแคลน ไม่สมประสงค์ไม่ได้ดังใจ เยอะมากตั้งแต่อาหาร นักบวชในครั้งพุทธกาลนี้อาหารเป็นเรื่องฝืดเคือง ได้มาด้วยความยากลำบาก บางคนบิณฑบาตตั้งแต่เช้าถึงเย็น ไม่ได้อาหารนี้ต้องจบเลยนะ เพราะว่าห้ามฉันในยามวิกาล บางรูปตลอดชีวิตตั้งแต่บวชจนบรรลุธรรมจนกระทั่ง จะปรินิพพานก็ไม่เคยได้กินอาหารอิ่มท้องเลยสักครั้ง ไม่เคยรู้จักเลยว่า ความอิ่มเป็นอย่างไรตั้งแต่บวชมานะ เพราะเมื่อบวชแล้วก็จะไม่เป็นผู้แสวงหาอาหารเอง ด้วยการทำกินอะไรต่างๆอย่างนั้น จะต้องเลี้ยงชีวิตด้วยการเป็นผู้จาริกไปขอ ตั้งแต่บวชมาจนบรรลุอรหันต์แล้วจนกระทั่ง กำลังจะปรินิพพานคือทิ้งชีวิตลง ไม่เคยรู้เลยว่าความอิ่มนั้นเป็นอย่างไร นี่คือความยากลำบากมาก บางครั้งก็ต้องบริโภคอาหารที่เขา เอาออกมาทิ้งนะบางบ้านก็รวยอาหารมีกลิ่นนิดๆเขาก็ทิ้ง มันก็มี จึงต้องมีการกระทำในใจ บุคคลที่ฉลาดในทางพิจารณา มีจิตที่สันโดษ มีจิตที่ มั่นคง จะฉลาดในทางปลอบใจตัวเอง พิจารณาแล้วเสพอาหาร บางครั้งได้อาหารน้อยมาก บิณฑบาตครั้งหนึ่งมันแทบ เกิดความ รู้สึกที่รบกวนจิตใจได้นะ ว่าตนเองก็มีพละกำลังสามารถในทางที่จะประกอบการทำกิน พอบวชแล้วเป็นผู้ขอนี่ มันฝืดเคืองเหลือเกิน บางทีจิตในฝ่าย ลึกๆ เขาเรียกมารนะ จิตบางชนิด ที่จะนำพาคนให้ ล้มเลิกความภาคเพียรปฏิบัติเขาเรียกมาร จะเข้ามาในรูปแบบอย่างนี้ จะชักชวนให้ถอยห่างเขาเรียกมารหมดเลย ก็จะต้องมีการพิจารณาเพื่อปลอบใจตัวเอง ว่าเราจะบริโภคก็เพียงเพื่อให้กายอยู่ได้ บางทีต้องใช้อุบายอย่างอื่น ว่าเรายังดีที่ยังได้อาหาร แม้เพียงน้อยก็ยังมีอาหาร อุบายการปลอบใจตัวเองทำให้เกิดความเข้มแข็ง และเบิกบานสดชื่นในการเกี่ยวข้องที่จะบริโภคอะไรที่อยู่ตรงหน้านะ บางครั้งเป็นอาหารหยาบ บางครั้งเป็นอาหารสกปรก บางครั้งเป็นอาหารที่ใกล้จะ บูดเลยนะ ค้างคืน เพียงเพื่อจะประทังร่างกายให้มีแรง ในทางจะปฏิบัติธรรม ก็จะต้องพิจารณา เมื่อก่อนเขาจะปรับใจตัวเองตลอดเพื่อให้อยู่ในภาวะตามมีตามได้ เขาจะไม่สนองตนเองว่าขาดอะไร ก็จะ กลับมาปรับที่ใจตัวเองให้ยอมรับให้ได้ หรือแม้แต่เกินอะไรขึ้นมา ก็ต้อง ดึงจิตตนเอง อย่าให้เคลิ้มไหลไปพอใจ ไปเมาหมก เช่นบางครั้ง ได้เข้าไปในตระกูล ที่ถวายลาภสักการะหรืออาหารหรือปัจจัยสี่ที่สมบูรณ์ จะทำให้ติดสถานที่ จะทำให้ติดในอาหาร จะทำให้ เกิดความเยื่อใย ในเรื่องของปัจจัยทั้งปวงเหล่านั้น แม้แต่จีวร อาหารบิณฑบาต เสนาสนะ หรือเครื่องดื่มทั้งปวง เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อยอะไรนี่ก็คือน้ำปานะ เป็น สิ่งที่ใช้ดื่มเพื่อบรรเทาความหิวนะ แต่ก็ใช้คำว่าคิลานเภสัช สมัยก่อนมีความสำคัญมากเลยนะ กิลานเภสัชนี่ เพราะการบิณฑบาตนั้นฝืดเคือง บางวันไม่ได้อาหารแต่ตกเย็น อาจจะได้มีพวกเครื่องดื่ม เช่นน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เนยใส เนยข้น เอามาดื่ม เพื่อบรรเทา นี่ก็มีพวกน้ำที่เกิดจากผลไม้ป่า เอามาคั้น เพื่อทำให้ร่างกายสดชื่น ก็จะมีธรรมเนียมในการพิจารณาเพื่อคงระดับใจให้สันโดษเอาไว้ ถ้าได้อะไรที่มัน วิจิตร ก็จะต้องปรามตัวเอง อย่าติดใจ อย่าหลงไหล อย่ามัวเมา อย่าเยื่อใย คนที่มีการส่งใจไปในทางปฏิบัตินี้ จะดึงตนเองเมื่อเจอสิ่งยั่วยวน เมื่อได้มาซึ่งลาภสักการะ ก็จะปราม ให้ เป็นผู้มีสติรู้ตัว ถ้าได้รับความยากลำบาก ได้รับความฝืดเคือง ก็จะให้กำลังใจตัวเอง และก็ สอนตัวเอง เพื่อสามารถที่จะอยู่ได้อย่าง พอใจ กุฏิสมซ้อก็พอใจ จีวรมันขาดอยู่ก็พอใจ ปะเอาหน่อย ได้อาหารน้อยก็พอใจ พอมีคำว่าพอใจขึ้นมาแล้วมันสงบลง เกิดเป็นภาวะที่อยู่ได้ อยู่ได้ในทุกมิติ และนั่นก็คือการฝึกตน ฝึกตนที่จะกลายเป็นผู้อยู่โดยง่าย ตรงไหนก็ได้ สมัยก่อนจะมีปกติชีวิตอย่างนี้กันทั้งนั้น โดย ธรรมชาติเลยนะ เพราะการเป็นอยู่ในเพศนักบวชนี้ ต้องเลี้ยงชีวิตด้วยความยากลำบาก มีพระอรหันต์หลายท่านนะ ที่ ได้แสดงกล่าวไว้ว่าการเป็นอยู่ของเราก็ฝืดเคือง ฝืดเคือง บางพรรษา พระพุทธเจ้าเองก็ยากลำบากเรื่องอาหารการฉัน สาวกหลายๆคน ผอมเอ็นโปนกันเลยนะ บางพรรษา ร้อนฝนแล้ง แต่ในทุกสถานที่ก็จะกลายเป็นสถานฝึกจิตหมดในทุกบรรยากาศ การได้เข้าไปอยู่ในป่าใหญ่ ก็ได้ฝึกจิตไปอีกแง่มุมหนึ่ง การอยู่ท่ามกลางความขาดแคลน ก็ได้ฝึกจิตไปอีกแง่มุมหนึ่ง การอยู่ท่ามกลาง ลาภสักการะก็ได้ฝึกจิตไปอีกแง่มุมหนึ่ง ในทุกเวลานาที ผู้ใฝ่ ในทางปฏิบัติจะใช้เป็นโอกาสการปฏิบัติธรรม ได้ตลอดเวลาเหมือนกันหมด การฝึกจิต ก็จะเป็นสิ่งที่เรา กำลังจะต้องทำ ท่านใช้คำว่าอบรม ให้เขาอ่อนโยนขึ้น ในความอ่อนโยนก็แข็งแกร่งด้วย และเป็นผู้ง่าย อยู่ง่าย ตามมีตามได้ พร้อมที่จะเจอกับทุกสิ่งที่กำลังจะมา นี่คือเมื่อเรา ผ่านมาแล้วทุกอย่าง ยากลำบากมาแล้วทุกสิ่ง ทนมาแล้วหลายสิ่ง เราจะเป็นบุคคลที่ไม่มีความกังวล ไม่ว่าจะไปที่ไหน จะอยู่อย่างไร จะไม่กังวล พร้อมจะเจออะไรก็ได้ ภาวะของชีวิตที่เป็นอย่างนั้นจะมีความสุข ไปอยู่ณที่ใดก็กลายเป็นรมณียสถานได้เสมอ ในสภาพอย่างนี้มัน เป็นเรื่องของความเต็มเปี่ยมในทางจิตนะ ซึ่ง จะเต็มเปี่ยมอย่างนั้นต้องใช้ปัญญา เราต้องสอนตัวเรา ต้องฉลาดในการที่จะ ปรับสมดุลของใจ ให้รับได้กับหลายๆเรื่อง นี่ก็จะทำให้ชีวิตเราแข็งแกร่งขึ้น ทีนี้การจะขัดเกลาบางอย่างมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป พระเจ้าบอกว่า ให้กระทำไปตามขณะสมัย บุคคลพึงกำจัดมลทินของตน ทีละน้อยไปตามขณะสมัย เหมือนช่างทองไล่สนิมทองฉะนั้น คำว่าตามขณะสมัยคือในทุกเวลานั่นแหละ ที่เราสามารถที่จะ รู้ทันความคิดความรู้สึก ที่จะกระตุ้นในทางทำให้ ติดใจต่อกามคุณ หรือไปในทางลบในทางอคติเวรภัย รู้ทัน แล้วก็ละไปตามขณะสมัยคือเมื่อมันเกิดขึ้นมาเราก็ละ การละบ่อยๆก็จะทำให้นิสัยเราค่อยๆเปลี่ยนได้เหมือนกันนะจ๊ะ มันมีบรรยากาศการปฏิบัติอยู่สองส่วนคือละกับถอน คำว่าถอนนี่จะถอน ชั้นอันเป็น ความใฝ่ฝันเลย ความค้างค้างที่หมักดอง ถ้าละก็หมายถึงละอาการของกิเลสที่ก่อตัวเมื่อสัมผัส สะท้อนลอยตัวออกมาเป็นความจำความรู้สึกความคิด ตรงนี้จะต้องละ ในการละก็จะช่วย ทำให้ส่วนในของเรามันค่อยๆเย็นขึ้น เพราะเมื่อไม่ได้มีการเติมเชื้อ ส่วนที่เราต้องถอนก็จะ ได้รับ การชะล้างอยู่ในระดับหนึ่ง พอไม่ได้เติมนะ การมีสติ การพิจารณาในสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าก็คือการสร้างความรู้เพื่อไปถอนข้างในเหมือนกันนะ เพราะในครั้งของการ เกิดความรู้สึก เกิดความคิด เกิดความจำในทาง ที่เป็นกิเลสรบกวนนี้ บางทีเราต้องใช้ปัญญาพิจารณา การใช้ปัญญาพิจารณาต่อสิ่งกระทบเฉพาะหน้า ปัญญาตรงนั้น ก็จะถูกสร้างขึ้น ด้วยปัจจัยกระตุ้นเฉพาะหน้านั่นแหละ พอสร้างขึ้นแล้ว ความฝังลึกในส่วนในก็จะถูกการสร้างขึ้นของปัญญาตรงนั้นช่วยเจือจางให้บางลงได้ การละส่วนนอกที่ต้องใช้การพิจารณา ต้องใช้สติ ต้องใช้สมาธิ สติสมาธิปัญญาที่เกิดจากการพิจารณา เพื่อละผัสสะส่วนนอก ก็จะเข้าไปเติมเต็มปริมาณของสติ สมาธิปัญญา ในภายในด้วย เติมเต็มมรรค การเจริญสติสัมปชัญญะ ที่รู้ทันผัสสะ ก็เป็นการฝึกสติ ฝึกนิสัยแห่งสติ และการพิจารณาต่ออาการที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าสำหรับจะข่มมันให้ลง นั่นคือการเจริญปัญญาในแง่หนึ่งนะ บางทีเราต้องใช้การพิจารณาน้อมไปในทาง อนิจจัง ให้เห็นโทษ ให้เห็นภัย ให้เห็นว่าไม่ใช่ตน คือการพิจารณา ในขณะที่เราคิดว่ากำลังละส่วนนอกอยู่ด้วยการพิจารณานั่นแหละ การพิจารณาเหล่านั้น ก็เป็นการตอกย้ำความชัดของความไม่เที่ยงไม่ใช่ตน ให้เกิดขึ้นกับตัวปัญญาด้วย นี่ก็เป็นการเติมมรรคอยู่ในที โดยรูปแบบของการพิจารณาเพื่อละ กิเลสเครื่องรบกวนเมื่อมา กระทบทางผัสสะ แล้วมันเกิดนี่ การพิจารณาสามารถเกิดในขณะที่เราสงบแล้วพิจารณาไปตามบทแห่งธรรมเลย ตรงนั้นจะไม่มีกิเลสมารบกวนเรา แต่เราพิจารณาในยามที่ใจบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว พิจารณาเห็นโทษภัยของโลกของชีวิต ของทุกสิ่งในโลก เพื่อให้สอนตัวเราเองในยามที่ใจเราสงบ การพิจารณาอย่างนั้นจะทำให้จิต มีความชัดเจนในทางปัญญาในทางความรู้ และก็ช่วยเจือจางชะล้างความยึดติด ในภายใน นี่คือการพิจารณา ที่ไม่ได้กำลัง ต่อสู้กับกิเลส แต่การพิจารณาอย่างนั้นก็คือการกำลังทำลายกิเลสเหมือนกัน เป็นความจางคลายอยู่ในที กับการพิจารณาทันทีเมื่ออาการของกิเลสรบกวน ตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอะไร บางครั้งสติอย่างเดียวตัวเดียวนี้เอาไม่อยู่ ถ้าข่มอย่างเดียวตรงนั้นจะไม่เกิดผลในการรื้อถอนนะ แต่พอเกิดขึ้นแล้วมีสติ แล้วมีการพิจารณาด้วยเนี่ย การพิจารณาตรงนั้นก็คือการสร้างความรู้เหมือนกัน แต่เป็นการสร้างความรู้ เพื่อจัดการต่อกิเลสเครื่องรบกวนทันทีเฉพาะหน้า และความรู้ที่สร้างก็จะเป็นความรู้ที่น้อมไปในทาง ไม่เที่ยง ไปในทาง เป็นสิ่งเป็นทุกข์ไม่ใช่ตนเป็นโทษเป็นภัย เพื่อคุมผัสสะให้เย็นลงไป ถ้าความรู้ที่มาใช้พิจารณาตรงหน้านั้น เป็นความรู้ในเรื่องไตรลักษณ์นะ ในเรื่องสัจธรรม นั่นก็คือการสร้างปัญญาเหมือนกันนะ อบรมปัญญาสิกขา ให้เกิดขึ้น และความรู้ตรง นั้นก็จะเข้าไปเติมเต็ม พลังความเข้าใจของเรา ในภายใน เราพิจารณาบ่อยครั้งทางผัสสะกระทบและพิจารณาแล้วปลงปล่อย การพิจารณานั้น ก็คือการเจริญปัญญา กับการพิจารณาในยามที่ใจสงบ การพิจารณานั้นก็คือการเจริญปัญญา เห็นไหม การละกิเลสที่ปรากฏเฉพาะหน้าก็เป็นโอกาสถึงการอบรมปัญญาสิกขาไปพร้อมกับการละกิเลสเครื่องรบกวน กับ การที่เราพิจารณาลงไปเลยในขณะใจสงบก็เป็นการอบรมปัญญาสิกขาในขณะที่กิเลสยังไม่รบกวน แต่ถ้าเป็นการดูเฉยๆ จะไม่ใช่สร้างปัญญาสิกขา แต่ก็จะเป็นการอบรมสติ อบรมสมาธิ การรู้ทัน การรู้พร้อม การตามประคอง การข่มอารมณ์ นี่ก็ ถึงจะไม่ใช่สร้างปัญญาโดยตรง แต่ก็ยังได้ผลคือสร้างขันติ สร้างความแกร่ง สร้างสมาธิ สร้างความรู้ตัวทั่วพร้อมให้เป็นอุปนิสัย การปฏิบัติจะต้องสร้างทุกส่วน บางบุคคลอาจจะสร้างสติมาก่อน อย่างอ่อนทางปัญญา บางบุคคลอาจจะสร้างปัญญามาก่อน แต่อ่อนสมาธิ บางบุคคลสร้างสมาธิมาก่อน แต่อ่อนการพิจารณาอะไรอย่างนี้ ซึ่งในที่สุดแล้วมันจะต้องสมบูรณ์ทุกส่วน อย่างกลมกลืน เราสามารถที่จะ ละ กิเลสเครื่องเศร้าหมอง ด้วยสองส่วน คือส่วนหนึ่ง ละเมื่อมารบกวนทันที รู้ทันแล้วละ ละให้เร็ว ส่วนนี้ต้องละให้เร็วนะ เพื่อคงความประภัสสรบริสุทธิ์ของจิต กับ ถอนด้วยการพิจารณายามใจสงบ นี่คือการละกิเลส จะมีการสร้างความรู้ ทันทีเมื่อผัสสะกระทบกับ ไม่ต้องมีกิเลสรบกวนก็สร้างความรู้ขึ้นมา เพื่อไถ่ถอนในส่วนไหนได้ ทีนี้การสร้างความรู้มันจะมีการสร้างความรู้จาก การพิจารณาในยามที่ใจสงบ โดยที่ไม่ต้องมี การสัมผัสต่อองค์ธรรมใดๆ เอามาเป็นอารมณ์ของการพิจารณา กับ การรู้ทันผัสสะ แล้วหยิบจับอารมณ์ธรรมในขณะการสัมผัสนั้นมาเป็นอารมณ์ของการพิจารณา สัมผัสอารมณ์ธรรมที่ไม่ใช่กิเลส กับสัมผัสกับอารมณ์ธรรมที่กระตุ้นให้เกิดกิเลส ถ้าเป็นกิเลสต้องละทันทีด้วยการพิจารณา แต่ถ้าเพิ่มปริมาณความเข้มขึ้นในทางจะ รักษาจิต รักษาระยะความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้ ก็จะตามเก็บรายละเอียด ที่จะพิจารณาแม้แต่ผัสสะที่ไม่ใช่กิเลส แต่เป็นการทำงานของความรู้สึกของความคิดของความจำ เช่น ในขณะแห่งความสงบสัมผัสบนความสงบบริสุทธิ์อิ่ม ตรงนั้นไม่ใช่กิเลส แต่เมื่อสัมผัสบนความบริสุทธิ์อิ่ม และกำลังรู้สึกอยู่บนความอิ่มบริสุทธิ์สงบอยู่อย่างนั้น เราสามารถจะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ พิจารณาต่อความสุขอิ่มว่าเป็นของไม่ใช่ตน เป็นสิ่งปรุงแต่ง เป็นสิ่งเกิดดับ ตรงส่วนนี้คือการพิจารณาต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งไม่ใช่กิเลสและไม่ต้องละ แต่เป็นการพิจารณาเพื่อตอกย้ำความเข้าใจ บนการตอกย้ำความเข้าใจจะสร้างความไม่ยึดถือสิ่งนั้นเอามาเป็นของเรา แต่เป็นการดูอย่างสงบ พิจารณาอย่างสงบ นี่ก็เป็นการพิจารณาต่อสิ่งที่สัมผัสอยู่ แม้แต่ความคิด หรือการพิจารณาธรรมที่เป็นตัวความรู้อะไรต่างๆ บางครั้งเป็นความรู้ ที่อยู่ในกรอบของกุศลธรรมนั่นแหละ แต่ก็เป็นธรรมที่อยู่เฉพาะหน้า คือมันกำลังเป็น องค์ความรู้ที่จิตกำลังสัมผัสอยู่ รู้อยู่ ก็สามารถที่จะพิจารณาต่อความรู้ที่กำลังรู้อยู่ว่าเป็นเพียงการปรุงแต่ง เป็นอาการของ สังขารขันธ์ที่ก่อตัวเท่านั้นหนอ เราสามารถที่จะพิจารณา ซ้อนทับลงไปในแง่เห็นเป็นขันธ์ เป็นของว่างเปล่า เป็นของไม่ใช่ตนได้ นี่คือการพิจารณาต่อองค์ธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้า บนความเข้าใจหรือการพิจารณาอาจจะไม่ยาว แต่พอสิ้นสุดการพิจารณาก็จะ วางมันลง เป็นการวางอยู่โดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องทำในใจว่าวางนะ เมื่อเราพิจารณาเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นสิ่งปรุงแต่ง เป็นของไม่ใช่ตน การพิจารณาจะเป็นการพิจารณาที่มีทิศทางการวางสิ่งนั้นอยู่ในทีของมันแล้ว โดยเราไม่ต้องวาง นี่คือการพิจารณาต่อองค์ธรรมที่ไม่ต้องละให้เร็ว แต่เป็นการพิจารณาองค์ธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้า เพื่อตอกย้ำความเข้าใจ ในทางไม่ใช่ตน ในทางไม่ยึดมั่นถือมั่น นี่คือ พิจารณาเพิ่มขึ้น เป็นการตามประกอบ สร้างความรู้ต่อผัสสะที่ปรากฏเฉพาะหน้า ต่อองค์ธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้า แล้วพิจารณา เพื่อสร้างความรู้ จะเห็นได้ว่าการสร้างความรู้ ต่อ ธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้าจะมีสองส่วนคือหนึ่งการสร้างความรู้ด้วยรูปแบบของการละกิเลส เครื่องรบกวน ด้วยการพิจารณาแล้วละให้เร็วนี่ก็คือการสร้างความรู้ ที่จะเข้าไปเติมเต็มปัญญาสิกขา กับการสร้างความรู้ที่ไม่ต้องละกิเลสแต่เป็นการ พิจารณาต่อ องค์ธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้าต่อความรู้สึกต่อสมาธิต่อความคิดต่อ ทุกสภาพที่กำลังรู้ที่กำลังทราบที่รู้สึกที่เห็นแจ้งที่สัมผัส ทั้งอย่างหยาบอย่างประณีตอย่างละเอียดเราสามารถที่จะ ดูแล้วพิจารณาสิ่งนั้นนำพาไปหานิจจังทุกขังอนัตตา สุญญตา อิทัปปัจจยตาอยู่ในกรอบนี้ ถูกหมดเลย เป็นการ สร้างความรู้ ต่อ ธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้าเอาสิ่งที่ปรากฏเฉพาะหน้าเป็นตัวกระตุ้นกระบวนการพิจารณาให้ก่อเกิด นี่ก็คือการสร้างความรู้จากผัสสะ กับการสร้างความรู้ในบรรยากาศที่สงบ แล้ว พิจารณาน้อมนึก ย้อนนึกกำหนดนึกถึงธรรมที่เคยผ่านมา หรือพิจารณาถึงธรรมที่เป็นอยู่ในโลกปัจจุบัน หรือที่จะมีในอนาคต สิ่งไม่เที่ยงทั้งหลายที่มีในโลกที่มีในอดีตที่มีในอนาคต ที่มีแก่ชีวิต บางครั้งพิจารณา ในยามที่จิตนั้นอ่อนโยน โดยไม่ต้อง อาศัยธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้ามาเป็นอารมณ์ของการพิจารณา การสร้างความรู้จะมี สามลักษณะ อย่างนี้นะ ที่พอจะเห็นได้นะ อาจจะมีประณีตไปอีกแต่ที่เด่นชัดที่เราจะพอรู้ได้ก็จะมีสามลักษณะนี้ให้เห็นนะ ในเรื่องของการพิจารณา บางครั้งการพิจารณาอาจจะเกิดจากการฟังฟังแล้วพิจารณา เกิดจากการดูธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้า ตัวเราเองเนี่ยของจริงแล้วก็พิจารณา อาจจะการย้อนนึกถึงสัญญาแล้วพิจารณาต่อเรื่องราวที่ผ่านมา การพิจารณาก็จะเกิดภาวะ ความรู้ความเข้าใจ แต่การพิจารณาจะ ต้อง มีทิศทางน้อมไปในวิเวกวิราคะ การพิจารณาอย่างนั้นจึงเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นนะ การพิจารณาที่น้อมไปในวิเวกวิราคะ ก็คือการพิจารณา ลงไปในความไม่เที่ยง เป็นโทษ เป็นทุกข์ เป็นภัย ไม่ใช่ตน ว่างจากตนนั่นแหละ ก็ลงไปที่นี่ ทางเดียวคือไปที่นี่ เมื่อสติปัฏฐานสี่สมบูรณ์ เมื่อนั้นจะพบว่ากายเวทนาจิตธรรม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเข้า ศึกษาครบลงไปที่ สภาวะเหมือนกันคือไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะ อุตส่าห์พิจารณามามากมายก็ไปที่นี่ เห็นโทษเห็นภัยของโลกก็อยู่ตรงนี้ละ เราสามารถที่จะ ละกิเลสด้วยสองส่วนคือ ถอนข้างใน กับละข้างนอก และในบรรยากาศการละข้างนอกถ้าละให้เป็นการละข้างนอกก็ช่วยชะล้างข้างใน และช่วยเติม ส่วนอันเป็นปัญญาสติสมาธิหรือกระแสการปล่อยกระแสความบริสุทธิ์ให้มีขึ้นในภายในด้วยนะ วันนี้ก็ ว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติ เพิ่มเติมสำหรับญาติโยมจะได้มองเห็นภาพ การปฏิบัติของเราให้ชัดขึ้น เพื่อจะไม่สงสัยและไม่เกิดความเนิ่นช้าในการปฏิบัตินะ ได้มีโอกาสปฏิบัติก็ เร่ง ปฏิบัติอย่าประมาท พอละ กราบลาพระ